สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปหน่วยบน เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่าของงวดที่ผ่านมา ฟันธงไปที่ หน่วยบนนะครับคือ x5 และ x9 ก็ยินดีกับสมาชิกที่ถูกรางวัลด้วยนะครับเพราะ ตรงเลยนะครับค่อนข้างที่จะแม่นนะครับหน่วยบนสูตรนี้ เราใช้แค่3สูตรเองนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ เข้าเต็มๆนะครับ ก็คือ 384 395 เพราะฉะนั้นหน่วยบนก็คือเลข5นะครับ ก็ เข้าไปที่ของเราก็คือ x5 นั่นเอง น้อยชุดมากเลยนะครับสำหรับสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็ ถ้าสนใจในสูตร ย้อนไปดูในคลิปหลังๆได้นะครับว่า ทางแอดมินได้นำเสนอไปแล้วในงวดที่ผ่านมา เพื่อไม่การเสียเวลาเรา ลองมาทวนสูตรอีกสักครั้งนะครับเอางวดที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับ สูตรหน่วยบนสูตรที่1มีดังต่อไปนี้นะครับ เราจะใช้10ที่1นั่นก็คือ2บวกด้วยร้อยครั้งที่1คูณ2ร้อยครั้งที่1ก็คือ3 3คูณ2เท่ากับ6ตัวนี้นะครับ บวกด้วยหน่วยครั้งที่2ก็คือ4นะครับบวกด้วยหน่วยครั้งที่3คูณ2หน่วยครั้งที่3ก็คือตัวนี้นะครับ คูณด้วย2 4คูณ2คงที่เท่ากับ8นั่นก็คือตัวนี้นะครับ บวกด้วย10ครั้งที่4 10ครั้งที่4ก็คือ2ก็คือตัวนี้นะครับ บวกด้วยหน่วยครั้งที่4ก็คือ1ก็คือตัวนี้นะครับอย่าลืมบวก2คงที่นะครับ2บวก6เท่ากับ8 8บวก4ก็คือ12เราเอาแต่หน่วยก็คือเลข2นะครับนำ2ไปบวก8ก็คือ0 0บวก2ก็คือ2 2บวก1เป็น3 3บวก2คงที่ก็เท่ากับ5แบบนี้นะครับ นำ5ไปบวก1คงที่เท่ากับ6บวก1คงที่เท่ากับ7บวก1คงที่เท่ากับ8บวก1คงที่เท่ากับ9เราจะได้เด่นหลักหน่วย5 6 7 8 9เรียงตามอย่างนี้นะครับต่อไปสูตรที่2เราใช้10ครั้งที่2นั่นคือ0อย่างนี้นะครับ บวกด้วย10ครั้งที่3ก็คือ2นี่ครับ บวกด้วยร้อยครั้งที่4ก็คือ3ตัวนี้นะครับ0บวก2เท่ากับ2บวก3เท่ากับ5นำ5มาบวก2คงที่เท่ากับ7บวก2คงที่เท่ากับ9บวก2คงที่เท่ากับ11เอาแต่หน่วยคือเลข1บวก2คงที่เท่ากับ3เราจะได้เด่นหลักหน่วยสูตรที่2เราได้5 7 9 1 3แบบนี้นะครับ ต่อไปสูตรสุดท้ายเราใช้ร้อยที่ 1 ก็คือ 6 คูณ 2 คงที่ 6 2 12 เรามาใส่ตรงนี้นะครับ บวกด้วย 4 4 มาได้ไงก็คือหน่วยครั้งที่ 2 หน่วยครั้งที่ 2 คือตัวนี้นะครับ บวกด้วยหน่วยครั้งที่ 3 ก็คือ 4 เอา 4 มาใส่ตรงนี้นะครับ2บวก4เท่ากับ 6 6บวก4เท่ากับ 0 นำ0ไปบวก3คงที่เท่ากับ3บวก3คงที่เท่ากับ6บวก3คงที่เท่ากับ9บวก3คงที่เท่ากับ2บวก3คงที่เท่ากับ5เราจะได้เด่นหลักหน่วยสูตรที่ 3 คือ 0 3 6 9 2 5 นำทั้ง 3 สูตรมาจับคู่กันครับ ว่าตัวไหนชนมากที่สุด อันนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาเราได้ 5 ชนมากที่สุด 9 ชนมากที่สุด เราก็จะมาเน้น 5 และเน้น 9 แบบนี้นะครับ ผลรางวัลของงวดที่ผ่านมาขออนุญาตเลื่อนนิดนึงนะครับ เลขที่ออกก็คือ 3 8 4 3 9 5 รางวัลเลข 2 ตัวออก 1 5 3 ตัวครั้งที่ 1 ออก 6 5 3 ครั้งที่ 2 ออก 3 6 7 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ออก 8 7 8 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ออก 5 6 6 แบบนี้นะครับ ผลก็คือนี่นะครับ เราจะเข้ามาตัวนี้เต็มๆเลย ผ่านนะครับ ต่อไปเราจะมาดูของงวดอนาคตเลยนะครับ ว่างวดแห่งอนาคตจะได้เลขอะไรนะครับ หน่วยบนสูตรที่ 1 เราใช้ 10 ที่ 1 นั่นก็คือ 9 นะครับนำ 9 มาบวกด้วยร้อยครั้งที่ 1 คูณ 2 ร้อยครั้งที่ 1 ก็คือ 6 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 เอาแต่หน่วยก็เอา 2 มาใส่ตรงนี้นะครับ บวกด้วย หน่วยครั้งที่ 2 หน่วยครั้งที่ 2 ก็คือ 7 นะครับ บวกด้วยหน่วยครั้งที่ 3 คูณ 2 หน่วยครั้งที่ 3 ก็คือ 8 คูณ 2 8 2 16 เอาแต่หน่วยก็คือเลข 6 นะครับ บวกด้วย 10 ครั้งที่ 4 ก็คือ 6 บวกด้วยหน่วยครั้งที่ 4 ก็คือ 6 นะครับ บวก 2 คงที่อย่าลืมนะครับ เอามาดูผลลัพธ์นะครับ9บวก2เท่ากับ11 11บวก7เอาแต่หน่วยก็เป็น8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก6ก็เป็น0 0บวก6ก็เป็น6 6บวก2ก็เข้ากับ8แบบนี้นะครับ บวก1คงที่เท่ากับ9บวก1คงที่เท่ากับ0บวก1คงที่เท่ากับ1บวก1คงที่เท่ากับ2จำนวน5ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปสูตรที่2นะครับเราจะใช้10ครั้งที่2นั่นก็คือ6นะครับ บวกด้วย10ครั้งที่3ก็คือ7บวกด้วย100ครั้งที่4ก็คือ5นะครับ นำ3จำนวนนี้มาบวกกันนะครับ6บวก7เท่ากับ13เอาแต่หน่วยก็คือ3 3บวก5เท่ากับ8นะครับ บวก2คงที่เท่ากับ0บวก2คงที่เท่ากับ2บวก2คงที่เท่ากับ4บวก2คงที่เท่ากับ6จำนวน5ครั้งแบบนี้นะครับเราจะได้เด่น80246นะครับ สำหรับหน่วยบนสูตรสุดท้ายเราใช้ร้อยที่1คูณ2ร้อยที่1เราคือ3นะครับ3คูณ2เท่ากับ6ใส่ตรงนี้นะครับบวกด้วย หน่วยครั้งที่2ก็คือ7บวกด้วยหน่วยครั้งที่3ก็คือ8แบบนี้นะครับ นำ3จำนวนมาบวกกันเหมือนเดิมนะครับ6บวก7เท่ากับ13เอาตัวหน่วยคือเลข3 3บวก8ก็คือ11เอาตัวหน่วยก็คือเลข1นะครับ1บวก3คงที่เท่ากับ4บวก3คงที่เท่ากับ7บวก3คงที่เท่ากับ0บวก3คงที่เท่ากับ3บวก3คงที่เท่ากับ6จำนวน6ครั้งนะครับเราจะได้เด่นของหลักหน่วยสูตรที่3ก็คือ1 4 7 0 3 6นะครับ นำ3จำนวนนี้ มาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามีเลขอะไรที่ชนกันบ้างนะครับ สูตรที่1เรามี8มี2สูตรนะครับ9 0 0 0ติ๊กไว้นะครับ0 0 0แบบนี้นะครับ1มี2สูตร2 2มี2สูตรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะฟันธงไปที่ หลักหน่วยก็คือ x 0 แบบนี้นะครับ ตอนนี้ มันจะมีสูตรที่ เป็นตัวรองอยู่ ชนกัน2สูตรนะครับ8เนี่ยฮะ8 2มีไหม2มี นี่นะครับ4ไหมมี แบบนี้นะครับ6ไหม อย่างนี้นะครับ ลอง ตอนนี้เรามาดูตัวรองนะครับ สูตรที่1เทียบกับสูตรที่2มี8ที่ชนกัน0เราใส่ไปแล้วนะครับเด่นสุด2นะครับ ก็จะมี8และ2พอเรามาเทียบกับสูตรสุดท้ายก็คือ1 4 7 0 3 6เราจะสังเกตเห็นว่า8หายไป2หายไป เหลือ4และ6แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะฟันธงตัวรองของเราก็คือ x 4และ x 6แบบนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสมาชิกและท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเน้นไปที่ x 0เด่นๆเลยนะครับ ลอง x 4และ x 6ในงวดของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โชคดีทุกคนนะครับ